างชีวิตซุปตาตอนนี้
หิวมาก แป๊บนึง ต้องบอกก่อนเลยอย่างแรก ขอบคุณ ขอบพระคุณโอกาสพี่น้องทุกคนที่รักและก็เมตตา หนูรู้แหละว่าหนูก็ ดื้อแล้วก็ แต่หนูดื้อหนูมีแต่ความจริงใจ มีแต่ความดี ชีวิตหนูเนี่ยมีแต่ให้หนูให้หนูชอบช่วยเหลือสังคมหนูชอบทำบุญพูดไปมันก็โลกสวยมากมากๆจริงๆบางทีที่หนู อารมณ์โมโหร้าย หนูก็เพิ่งได้เป็นแต่ก่อนหน้านั้นหนูก็เป็นตอนเด็ก
ฉันถามว่าชีวิตซุปตาเป็นไงบ้างคะวันนี้
แต่ ฟังก่อนสิแค่อยากจะบอกว่าหนูดื้ออารมณ์โมโหร้ายใช้คำพูดไม่ดีหนูขอให้ทุกคน ให้โอกาสหนูค่อยๆปรับนะ หนูขอแค่นี้ค่อยๆปรับแล้วถามว่าชีวิตซุปตาเป็นยังไงบ้าง วันๆแทบจะไม่ได้กินข้าว แล้วก็ไม่ได้นอน
อันนี้มือแรกไหมเนี่ย
แล้วก็ มันแบบเหนื่อยมาก แต่ มันมีความสุขจังเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่า เพิ่งหาเงินได้อะเอาสั้นๆนะเพิ่งหาเงินได้เป็นเพราะโอกาสของพี่น้องคนไทยทุกคนเลยนะไม่งั้นหนูจะไม่มาถึงจุดนี้หนูจะปรับตัวให้ดีที่สุดนะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะตอนนี้หนูเพิ่งได้กินว่าตอนนี้กี่โมง1 ทุ่ม นี่คืออาหารเช้าของหนูมื้อแรก
โอ้โหอาหารเช้ามือแรกตอน1 ทุ่ม เป็นอย่างนี้มากี่วันแล้วชีวิตซุปตา
ตั้งแต่โหนกระแสเลยครับผม แล้วเพิ่งได้กินอาหารหลากหลายเพราะว่านี่เลยพี่ให้กินเลยปกติกินอะไรอาหารเซเว่น
เออวันนี้เจ้าหน้าที่ RS นะคะมิกิพามาเลี้ยงค่ะ
อร่อยมาก
อะไรคะ
อร่อยจริงๆ
ชีวิตซุปตานะคะอาหารเช้าคือตอน1 ทุ่ม